สวัสดีครับพบกับผมในรายการ Nightmare Freddy Th นะครับ วันนี้ผมจะมาทำคลิป ทฤษฎี Five Nights at Freddy บวกเพลง Five Nights at Freddy ของ The The Living Tombstone เป็นเรื่องเกี่ยวกับ Five Nights at Freddy สี่ ต่อจาก Five Nights at Freddy Sister Location คลิปที่แล้วนะฮะ ซึ่งเพลงที่ผมจะเอามาประกอบนี้เป็นเพลงของ The Living Tombstone นะฮะ เป็นเพลงที่มีชื่อว่า I Got No Time จะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ ก่อนที่จะดูคลิปนี้ เดี๋ยวผมเตือนก่อนดูคลิปนะฮะ ว่าก่อนที่จะดูคลิปนี้ อย่าลืมกดติดตามและกดไลค์ผมด้วยนะฮะ โอเคไปชมกันเลย เราไล่รับบทเป็นเด็กคนหนึ่งในครอบครัววิลเลียมอัฟตันนะฮะ ซึ่งเป็นเด็กคนนี้เป็นคนกลัวคุณแอนิมาทรอนิกอย่างมาก ถึงขั้นสลบหรือร้องไห้เลยก็ว่าได้นะฮะ ซึ่งเด็กคนนี้มักจะโดนพี่ชายแกล้งตลอดเดี๋ยวพี่ชาย อันนี้ภาพไนท์แมร์เออพี่ชายอยู่นี่ โอเค ซึ่งเด็กคนนี้เขามักจะโดนพี่ชายแกล้งอยู่เสมอ โดยการหลอกให้น้องตกใจสลบจนเด็กคนนี้ร้องไห้เลยก็ว่าได้ฮะ เก็บไปในฝันเลยก็ว่าได้ ส่วนเฟรดดี้บอนนี่ชิก้ามาจากไหน มาจากในการ์ตูนฮะ ไอการ์ตูนที่เป็นทีวีเห็นห้องที่เราโดนพี่ชายหลอกเราในคืนจบคืนแรกนั่นแหละฮะ อ่าจะถึงขั้นเด็กกลัวเลยนะฮะ จะทำให้ตัวเรานั้นฝันร้ายนั่นเอง ส่วนทฤษฎีพาสแซบผมทฤษฎีพาสแซบผมยังไม่รู้นะฮะว่าเป็นแบบไหน ถ้าใครรู้คอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะฮะ และบอกให้ละเอียดด้วย โอเค ช่วงถึงคืนที่ห้า วันนั้นเป็นวันเกิดเรา แต่แล้วพวกเพื่อนๆของพี่เราพยายามเอาอ่าถึงคืนที่ห้าวันนั้นเป็นวันเกิดของเรา แต่แล้วพวกเพื่อนๆของพี่เราพยายามที่จะแกล้งเราในงานมัน จนพี่คิดว่าไอพี่คิดไอเดียคือพาตัวเราไปจูบกับแฟลตแบร์แต่ดันพาไปกัดแฟลตแบร์อย่างจัง จนกลไกของแฟลตแบร์บีบกัดหัวเราจนสมองส่วนหน้าเละ จากนั้นเราได้เก็บฝันร้ายสู้กับคุณแอนิมาทรอนิกจนเราชนะคืนนั้นไปได้ จนเราชนะคืนนั้นไปได้นะฮะ และเราได้ยินเสียงพี่ชายบอกขอโทษเรา จากนั้นก็ตายจากไป <laughs> อธิบายรู้เรื่องไหมฮะ โอเค ทฤษฎีของเพลง Living Tombstone ของผมนั่นก็คือ เดี๋ยว การมีแสงไอท่อนอ่ะ เดี๋ยว ไหนวะสักครู่ฮะ ทฤษฎีเพลง The Living Tombstone ของผมนะก็คือ การที่ท่อน So My Flashlight On Stay Until Dawn นะฮะ โอเค ในความหมายแปลว่าเออ แล้วไฟฉายเริ่มส่องเราจะถึงให้ถึงเช้า ในความหมายของเขาหมายถึง การที่มีแสงไฟฉายสามารถไล่เจ้าพวกปีศาจหรือพวก Nightmare นั่นเอง แล้วก็ไอท่อน I got H S and อะไรช่างช่างเถอะ in my life อะไรสักอย่าง เฮ้ย ตอนเวลาสู้นั้นเรารู้สึกปวดหัวเหมือนชีวิตเราอยู่บนเส้นด้ายจนคิดว่าเราไม่สามารถผ่านคืนนั้นไปได้นะฮะ แต่เราก็ผ่านมาได้ The แล้วก็ท่อน The Nightmare Replay itself every time แปลว่าเจ้าฝันร้ายมันมาซ้ำๆตลอดเวลา ในที่ในความหมายที่นี้หมายถึงพวกฝันร้ายมันมาทุกๆเวลา แต่ตัวเราแต่ท่อน I got got to keep my calm and carry on นะครับแปลว่าต้องสงบใจเอาไว้และต้องทนต่อไป ซึ่งในที่นี้ความหมายก็คือ ตัวเรานั้นต้องสงบใจและพยายามที่สู้กับจนถึงหกโมงเช้านั่นเอง Got to keep my calm and carry on stay awake until the sun will shine นะฮะ ซึ่งท่อนนี้แปลว่า อ้าวช่างเถอะโอ้ย ขี้เกียจเออ และท่อน but I'm not strong and they're not gone โอเคนะฮะ แปลว่า แต่ฉันไม่แข็งแกร่งพอและพวกมันยังไม่ไป แต่ว่าตัวเรานั้น ไม่แข็งแรงและพวกมันไม่ไปนะฮะ พยายามที่จะเข้ามาใกล้ๆตัวเรานั่นเอง และท่อน they still out to take what left of mine แปลว่า พวกมันยังคงอยู่และเอาตัวฉันไปนะครับ ซึ่งในที่นี้หมายถึงอ่า และพวกมันจะเอาตัวเราไปหาแฟตแบร์เพื่อที่จะได้กัดหัวเหมือน ในเหตุการณ์งานวันเกิดเรานะฮะ โอเค คุณอาจจะสงสัยแสงพวกนี้คืออะไร ที่จริงแล้วเป็นแสงใน คอนเสิร์ตร้าน Fazbear Family Dinner นั่นเอง ซึ่งจะเป็นแสงตอนที่เรางานวันเกิดนะฮะ ที่เป็นแสงคล้ายๆเหมือนอะไรนะ แสง ไฟที่เหมือนใส่คอนเสิร์ตนั่นแหละ เออ นั่นแหละ และเวลาที่เห็นในนาทีนี้เป็นเวลา เป็น เป็น เป็นนาฬิกาปลุกนั่นเองฮะ ส่วนเครื่องชีพจรที่เราเห็นในแวบๆในท่อนเกือบสุดท้าย ท่อนเกือบจบเพลงนะฮะ เป็นชีพจรตัวเราเองนะฮะ สาเหตุที่เขาเอามาก็เพราะว่าในคืนที่หกนั้นคนได้ยินเสียงเอ่อชีพจรเบาๆ ในคืนที่หกตอนจบนะฮะ อือฮึ เป็นยังไงกันบ้างครับกับคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ กดติดตามผมด้วยนะฮะ สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย วู้ฮู้